ฉันนั้นเดินเข้าไปมองจ้องเอ๊ะเออผู้ว่าดิปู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 
เอลโมสีแดง แสลงหัวใจ
เฮ้ย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดี
สวัสดีครับบาสีโสปะปกปก
บาซีโซ go to the toilet
มุกปิงปอง
ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ POPมั้ยนะครับวันนี้ก็มีคุณเติร์ดและคุณเหว่งเทพลีลานะครับผม
ฉัน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มา
ใช่ <laughs> กูก็รออยู่
สันพอสันพอ
อ่ะไงต่อ
วันนี้ทำอะไรครับ
โอเคครับวันนี้พี่ปิงปองกับพี่เหว่งจะมาดวลเพลงกันโดย
โอเคงั้นพี่เตอร์ไปก่อนนะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนสิครับพี่เติร์ด
โอ้โหลุกกันพร้อมกันเลยเว้ย
ก็คือโจทย์ในการดวลเพลงวันนี้คือเดี๋ยวเราจะมีของส่งให้ไปวางที่โต๊ะตรงกลางแบบ random โดยที่ทั้งสองคนไม่รู้มาก่อนว่าของที่วางเนี่ยคืออะไรบ้าง
แต่งเพลงแข่งกันว่างั้นเถอะ
ใช่แต่งเพลงแข่งกันแต่โจทย์
มันจะไหวเหรอเราถามมันยังมันไหวป่ะเราชื่อประสบการณ์ที่อยู่ในวงการเพลงที่โลดแล่นมานานมาทิ้งไว้ตรงนี้เหรอ
ทิ้งแล้วเหรอ โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มึงจะเอาแบบ famous มึงมา drop ไว้ตรงนี้เหรอ
มาสีโสโตชิโมชิไกวะ
ฉันมีความ
เฮ้ย
เฮ้ ย
ผิดลิขสิทธิ์นะ
แต่ว่าของที่เราจะให้เอามาแต่งเพลงแข่งกันเนี่ยเรามีโจทย์ว่าต้องแต่งในเชิงรีวิวของเพราะเราจะมีพี่เติร์ดเป็นเหมือนคนที่มารอฟังรีวิวว่าของชิ้นเนี้ยมีคุณลักษณะยังไงแล้วน่าสนใจอยากให้คะแนนมากน้อยแค่ไหน
พี่เตอร์ขอตัดสินจากแบบความรู้สึกผมจะดู
เดี๋ยวเริ่มของ
การรีวิวด้วยว่าเฮ้ยรีวิวของได้ดีไหมและเพลงเนี่ยมันแบบโอเคไหมหรือว่าแถ
มันต้องแถอยู่แล้วนะ
ไม่รู้ถ้าผมแข่งด้วยผมไม่แถ
เอาฉัน
ทั้งสองคนพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ผมบอกกลัวนะนิ้วผมเจ็บ
ถ้าเป็นนักร้องจริงๆจะไม่ออกตัวแบบนี้เพราะ the show must go on
ฉัน เจ็บนิ้วจริงเจ็บนิ้วจริง
ฉันมีความ
เฮ้ยพอหยุด
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ของชิ้นแรกกันเลยดีกว่า
ผมขอกรรมการขอดูก่อนนะครับว่าเป็นปากกาลักษณะไหน
มันเป็นปากกาลูกลื่น
ปากกาดำนะครับลูกลื่นที่ผมเขียนแล้วมันลื่นปื๊ดเลยโดยที่มีตัวการ์ตูนเขาเรียกว่าเป็น Sesame Street นะครับอยู่ตรงนี้ใครเริ่มก่อนครับ
เอลโม ได้ กูเริ่มก่อนก็ได้
เชิญครับ ขอ
โอเค
ผิดด้าน
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อจะแรป
ปากกาเอลโมสีแดงหมึกดำดูไปมันทำจากอะไรวะ
เสร็จแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมึงทำไปแล้วนะ
ทำไอ้ที่อะไรกูยังไม่ทำเลย
เมื่อกี้มึงแต่งไปแล้วไง
ไอ้ที่เมื่อกี้วอร์มใจเย็นๆปิงปอง
พร้อมยังครับ ผูกความรัก
ความรัก
แฟนเก่าให้มา แล้วเขาลืมไว้ เราพกติดตัวมาตลอดตั้งแต่วันนั้น
ยังจำได้ดี ถึงประการนี้ มีคนคนดี เขาให้ผมมา
ปากกาลื่นมาก
วันนั้นผมเดินไป ตากฝน ลงมา
โอ้โหตากฝนด้วยวะ
ฝนเทลงมา ฉันเหยียบขา ลื่นปืน
ปากกาลื่น
ขา
อ๋อขาก่อนอ่ะ
ลมขมำหัวปักไปลงถนน มันโดน ปากกาเสียบอกตาย
อ๋อพอพกปากกาไว้ตลอดโอเค
ได้แต่นั่งร้องไห้ ลิ้นทางเดิน
อะไรวะเนี่ย
แล้วเขาก็เดินเอาปากกาสีแดงมาให้ผมถามว่า ปากกานี้ทำอะไร
เข้าใจผิดว่าปากกาเป็นสีปากกาแดงแต่ความจริงปากกาดำ
ผมนึก ว่ามันเป็นปากกาดำ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นปากกาดำมันเป็นปากกาดำแต่มันสีแดง
กูจะร้องไห้แล้วกูเครียด
เราเข้าใจผิดเราเข้าใจผิดมัน
มันปากกาสีแดงไม่มีใครมาให้ปิงปองลองแต่งก่อนดีกว่ากูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่มี เอา
ตาต่อไปเพราะว่าความจริงแต่งทีหลังได้เปรียบนะคุยกับนักร้อง
กูซึ้งอ่ะ เมื่อกี้ถือว่ากูวอร์ม
อ่ะ
อ่ะผมยังไม่นับตอนนี้โอเคไหม
โอเค
แต่สำหรับผมก็มีความไพเราะระดับหนึ่งนะดูมืออาชีพนะครับผมโยนเนื้อเรื่องไปนี่พี่ปองก็แต่งตามเลย
เย่เย่
อ้าว
มาแล้วเย้
มาเฉพาะเลย
เย่เย่เย่
มาสีโสโกชีเชวะ
มาชิโซตูชิโมชิไกวะลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ เขาเคยบอกไว้ ลองขายปากกา ให้ผมสักด้าม คุณจะทำยังไง
โอ้ยวอลสตรีทมาแล้ววอลสตรีท
มันรู้คอร์ดอ่ะ
หลายคนก็บอกว่า ปากกานั้นดียังไง แต่ไม่มีใคร ขายมันได้สักคน เอลโมสีแดง
อุ้ย
แสลงหัวใจ
เฮ้ย
อุ้ย
จะขายยังไง
อุ้ย
ช่วยบอกผมที
สีแดงแต่มันข้างในเป็นสีดำนะ
ปากกาสีแดง
แต่
แต่ข้างในสีดำ
โอ้
เหมือนเธอที่ใจดำ
โอ้ย
ทำฉันอกหัก เจ็บจุงเบย เอ้ยเอ้ย เตรงเตรง
โอ้ โอเคมีการโฆษณาถึงปากกาสีแดงนะครับแล้วมีตัวการ์ตูนนะครับแต่ว่าไส้มันเป็นสีดำนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะผมว่ามันไพเราะมากแต่ว่ายังไม่มีการพูดถึงความลื่นเอามือลงครับไม่มีการพูดถึงความลื่นของปากกานะครับ
อ๋อ ครับ
ผมรู้สึกว่าปากกานี้ผมลองเขียนดูแล้วมันลื่นมาก
ข้อหนึ่งบอกที่จุ๋กูดิปัจจุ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 ปัจจุจุปัจจุปัจจุปัจจุ ตั้ง
และผู้ชนะคือพี่เหวงครับ
เดี๋ยว กูรู้ละ
เล่นกันอย่างนี้เลย
ฉั
ฮะฉันอีกแล้วเหรอ
นจำมันได้ดี ดีดีเห็นไหมกูไม่ได้
อืม
ดี ดี ถึงปากกาแท่งนี้
ได้ไปเร็วไปเร็ว
นี้ ที่มัน มีสีแดง ตรงข้างหน้าปากกา มีการ์ตูนเอลโม เหมือนคนโง่ๆที่ยังจำ
โอ้โหย
เขาเขียนถ้อยคำ ลงกระดาษวันนั้น ถ้อยความช้ำๆยังจำมันได้ดี
นี่
เขาบอกว่าเขาไม่รักด้วยหมึกสีดำจางๆใจเรา
เออ เอฟ
อ้าง
วาง
ว้าง ทุกที ปากกาแท่งนี้กี่บาทครับ
ให้โฆษณา
นี่กี่บาทครับ ถ้าแพงผมก็ไม่รับ ถ้าถูกผมอาจจะรับสักสองแท่ง วันนี้นี่ สวัสดี เย้
ปากกาสีแดงเอลโมนะครับผมฟังของทั้งคู่แล้วก็พี่เบ่งก็ทำได้ดีนะครับมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าฉันดูโง่ๆอะไรเงี้ยผมชอบท่อนนั้นแบบขนลุกเลย <laughs> แต่ว่าจริงๆทั้งคู่นะครับมีแค่บอกว่าปากกามันสีแดงแล้วมีตัวการ์ตูนแค่นั้นเองนะครับไม่ได้บอกถึงแบบสรรพคุณที่แท้จริงของมันที่ผมรู้สึกว่ามันคือความลื่นเพราะฉะนั้น ผมขอตัดสินจากคนที่อยู่ในเรื่องได้มากกว่าก็แล้วกันนะครับและผู้ชนะการขายปากกาด้วยเสียงเพลงก็คือพี่ปิงปองครับ
ร้องเสียงสดเลยได้ไหม
พี่ร้องยังไงก็ได้แล้วให้พี่ปิงปองดีดตามไปไหมล่ะเอาได้
ได้ไหม จะได้แบบ
ได้
ไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องดนตรี
ได้
ได้
ได้แล้วตอนพี่ปิงปองร้องให้พี่เหว่งเล่นเอาไหม
พังเลยนะ
ไม่พังพี่ปิงปองเขาขอฟังคอร์ดวนทีเดียวเขาร้องได้แล้ว
เฮ้ย
มันจะไม่วนนะสิเมื่อกี้กูยังหาคอร์ดไม่เจออ่ะได้อ่ะมาลองอีกตาหนึ่งมา
เอาไหมต่อให้ แบบนี้เอาไหม เดี๋ยวกติกาใหม่นะครับตอนพี่ปิงปองร้องพี่เหว่งเล่นตอนพี่เหว่งร้องพี่ปิงปองเล่นงงชิบหายเลย
เอาเว้ย แล้วกูไม่ คือกูจริงจังอ่ะ
โอเคนะของชิ้นต่อมาเชิญครับ
เอามาวางเอามาวางเร็วๆเอาไปเร็วๆ
ขอคืน
โอเค อ่ะผมบอกสรรพคุณคร่าวๆแล้วกันความจริงช้อนส้อมมันก็คือช้อนส้อมนะครับแต่ว่ามันมีสีทองทำให้แบบดูหรูหราบวกกับด้ามจับที่ยาวกว่าปกติคุณเห็นไหมครับทำให้เรานึกถึงสไตล์เกาหลีที่เวลาเขาตักข้าวเขาจะใช้ช้อนส้อมที่ยาวโอเคไหมครับเอาไปปลูกความรักนะครับ
อะไร
<laughs> ช้อนส้อมคู่กันถึงหน้าตามันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับแต่มันไว้ใช้คู่กัน พี่เหว่งเชิญเล่นดนตรีพี่ปองเขาจะร้องครับ
อุ้ยตายนะพี่ปองตายเลยนะ
<laughs>
มาพร้อม
พร้อม3 2 1
เย้เย้ เย้เย้ one two three ช้อนก็ต้องคู่กับส้อมมีส้อมก็ต้องคู่กับช้อนช้อนก็ต้องคู่กับส้อมน้องนั้นมีส้อมก็ต้องคู่กับช้อน ช้อนอันนี้สีทองส้อมก็เลยก็ต้องสีทองด้วย ขนาดด้ามก็ยาวใหญ่ด้วยช้อนส้อมเกาหลีนี่เอง จบ
ต่อให้หรือเปล่าเนี่ยจะร้อง
ครบแล้วไงก็อันเนี้ยบอกครบหมดทุกอย่างแล้ว
อ่า
ทำไม่ดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับมันหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เอาดีเหมือนกันเลย
วันนั้นฉันเห็นเธอเดินไปที่ตลาดนัดเธอเดินเข้าไปทำท่าเหมือนเธอจะอึดอัด เธอหยิบช้อนส้อมขึ้นมาเธอเห็นว่ามันสีทอง ฉันนั้นเดินเข้าไปมองจ้องเอ๊ะเออผู้ว่าดิปูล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 ิปู ปูลิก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 ู เขานั้นร้องอะไรปูลิกูลิกู ฉันนั้นฉันสงสัยปูลิกูลิกูอ๋อนั่นภาษาเกาหลีนั่นปูลิกูลิกูอ๋อมันภาษาเกาหลี ช้อนส้อมไงราคาเท่าไหร่ครับคุณกะ ปูลิกู ปูลิปูลิปู นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีจริงๆเหรอภาษาเกาหลีเนี่ยปูลิปูลิกูเนี่ย
กู ร้องไห้เลย <laughs> ผมชอบที่พี่เหว่งนะครับสามารถเอาอุปกรณ์นะครับไปอยู่ในเพลงได้ แล้วก็เรียกว่ามีท่อนจำนะครับต่อไปนี้เราพูดว่ากูลิกูลิกูเนี่ยเราจะนึกถึงช้อนส้อมลักษณะยาวและสีทอง
ช้อนส้อม
อันนี้นี่อันนี้เรียกว่าปูลิปูลิปูลิกูปูลิปูลิกู
ไปตลาดแล้วแฟนหยิบขึ้นมา กูลิกู และผู้ชนะในการทำเพลงให้ช้อนส้อมคู่นี้ก็คือพี่เหว่งกูลิกูครับ
ครับ
ทำได้ดีมากครับผมอยากจะฟังอีกรอบ
ผู้ลิกูจำไม่ได้ จำไม่ได้จริง
ของชิ้นต่อไปมาครับ
ปีกาไหมล่ะเป็นเพลงช้า
เป็นเพลงช้า
ร้องคนละท่อน
ร้องคนละท่อน
เนี่ยพี่เติร์ดเล่น
ให้เติร์ดเล่น
มา
ของชิ้นที่3ก็คือหูฟังครอบหูแบบตัดเสียงข้างนอก
และนี่คือรอบตัดสินนะครับของที่จะมาใช้โปรโมทนั่นก็คือหูฟังตัดเสียงพอใส่เข้าไปเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหมือนกับว่าเมียบ่นบ่นบ่นเงี้ยพอใส่ไปปุ๊บตัด
กูไม่เคยนะขอดังๆขอดังๆพี่อยากสำนึก
โอ้โห
นะครับในการตัดเสียงได้ดีมากๆนะครับผมบอกไว้ก่อน
มาเพลงเศร้าป่ะ
เพลงเศร้า
เพลงเศร้านะมา ฉันนอนไม่หลับตา เพราะเสียงเธอมันเข้ามา
มาแล้ว
ข้างหู
ปิงปองไปครับ
ไม่อยากจะดู และไม่อยากจะฟัง อะไรที่เสียงดังๆตัดมันออกไปได้ไหม
นี่มาแล้วครับ
ไม่ใช่แค่เสียงบน ไม่ใช่เสียงด่า
เหมือนความในใจ
ไม่ใช่คนมาว่า เพราะเธอหิวข้าวหรือไง บอกมาสิ
คนเราท้องร้องดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ ดังขนาดที่หูเราแทบดับ เราเลยต้องจับที่ตัดเสียงขึ้นมา
ใช่แล้วผมลุกขึ้นไปหยิบหูฟังนี้ขึ้นมา พอเสียงเธอดังเหมือนหูมันชา ไม่ไหว เอามาอุดหูจะได้นอน รำคาญเสียงเธอแทบตาย
รำคาญเสียงเมียได้ไง
รำคาญได้กูแต่งงานมันนานแล้ว
เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าใส่หูฟังแล้ว มันกั้นได้ไหม มันโอเคขึ้นไหม
ใส่หูฟังแล้วโอเคขึ้นไหม
สบายนอนโคตรดี
แล้วเมียนอนดีด้วยไหม
ไม่เกี่ยวกับเมียแต่เกี่ยวกับกู
โอ้โห กระทบชิ่งเก่งจัง
นี่อะไรเนี่ย
สบายเลยไม่ต้องฟังอะไร
เล่าเรื่องราวของการใส่หูเข้าไปแล้วครับ
ใส่แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนคุณอยู่ในห้วงอวกาศ
โอ้โห
เหมือนคุณจะทะยานขึ้นฟ้า แต่คุณเหมือนจะแงนหน้าสู่ดินไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าคนดี ก้มหน้าไม่อายฟ้าเงยหน้าไม่อายดิน
ฉันจะบิน
บินไป
ไปไหน
ไม่รู้
นี่ยี่ห้ออะไรช่วยจบให้หน่อย
ยามาดะ Safety first
ฝากทุกคนเอาไว้ EM31B ANSS 31 N 7 7 ปีปูปูจบเถอะ
เพียง ไม่ได้อยาก
จบดีๆสักที
จบดีๆเลยพี่
อ่ะ
ไม่ดักได้ยินเสียงอะไรก็ใช้มัน ใส่ครอบที่หูสบาย ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไร
ผมจะจบการขาย หูฟังสีเหลืองนี้ด้วยแรป ซื้อไปเถอะครับไม่แรปนี่จะประตูธรรมดานี่หว่าไอ้เหี้ย จบดีๆเลยจบดีๆสักทีจบแล้วจบแล้วเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอ้หลับเอาหลับเอาหลับเอาจบแล้วครับ
ครับ
สติหลุดไปช่วงนึง
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับการร้องเพลงโปรโมทหูฟังดับเสียงนะครับเป็นการ battle
ครับ
ตอนนี้เป็นการ battle นะครับโดยภาพรวมนะครับฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมขอตัดสินจากคนที่สามารถร้องแล้วมันมีเรื่องราวก็แล้วกันนะครับตัวพี่เวงเนี่ยสามารถเล่าเรื่องราวไปถึงการแต่งงานถึงการที่ผ่านมาของตัวเองมันร้อยเล่าเป็นเรื่องเหมือนกับว่าเมียเราบ่นเราจนแบบเราอยากจะดับเสียงนี้ไปซะ
ประสบการณ์คนอื่น
มือสั่นเลยนะครับ
ไม่ใช่ประสบการณ์ผม
ซึ่งผมว่าเป็นการผูกเรื่องดีเพราะพอใส่นี้เข้าไปเราก็สามารถล่องลอยไปในอวกาศเลย
ใช่
ส่วนฝั่งพี่ปองจะคอยโยนไปโยนไปให้ เล่าเรื่อง นะครับและผู้ชนะก็คือ แปเวงกุลกูครับ
กูลิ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  ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะ
อ่ะตีคอร์ดตีคอร์ดตีคอร์ด กุลิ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 
อันนั้นจริงจัง
สำหรับวันนี้ คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ เพราะมีแปะเหว่งฝีมือดี แข่งชนะเราไปอีกทีแล้วไง เตรียมกด Subscribe กดหัวใจกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม ขอให้คุณทำตาม แล้วป๊อปมั้ย จะมาทำให้ดู สำหรับวันนี้ หนูต้องลา
มันเป็นคลิปยาวจังอะ
ไปดู การ์ตูน สวัสดีครับ